สวัสดีครับป้ายทะเบียนกันนะ อี พี นี้เรียกได้ว่าเป็น อี พี ที่สุด Exclusive กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะไป on-site ที่บ้านลูกค้านะครับ เราจะไปติดป้ายบนรถ Porsche Cayenne นะครับ ติดตั้งเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Porsche Cayenne คันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าข้างหน้าเป็นยังไงและหล่อแค่ไหนนะ มาตามมา นี่จะเป็นด้านหน้านะครับของตัว Porsche Cayenne นะ ข้างหน้าเราติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัวขอบเคฟล่านะครับ ดูนะครับ เป็นกรอบกันน้ำแบบขอบเคฟล่านะครับนะ ตัวรถเนี่ยเป็นสีเอ่อเขาเรียกว่านะ สีคล้ายๆแบบสีเทาๆ แต่เป็นลักษณะของการ wrap สติกเกอร์มานะครับแล้วลูกค้าเป็น wrap สติกเกอร์มา ลูกค้าเลือกเป็นลายเคฟล่าเนื่องจากว่าตัวเคฟล่าเนี่ยมันไปเข้ากับตัวฝากระโปรงรถนะครับ ฝากระโปรงรถเป็นเคฟล่าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งทำให้เป็น texture เดียวกันและดูสวยเลยนะครับนะ เนี่ยดู บริเวณข้างหน้าของตัวกันชนหน้าจะมีความโค้งนิดนึงนะลองดูสันข้างบนเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะมีความโค้งตามตัวแป้นกันชนนิดนึงเนี่ยนะครับ เราปรับรูปให้เข้ากับตัวแป้นกันชน ซึ่งมีความโค้งนะครับ นิดเดียวนะครับ โค้งไม่เยอะมากนะครับนะ สวยเลยหล่อเลยนะครับนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันต่อนะครับไป นี่จะเป็นข้างหลังนะครับนะ ข้างหลังนี่คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนะ มาดูกันใกล้ๆมา บริเวณข้างหลังนะครับ ตัวของกันชนเนี่ยมันจะมีแป้นรองมาซึ่งเป็นแป้นยาวนะครับ แต่ว่าลูกค้าทำเป็นแบบพอดีกรอบก็จะได้แบบพอดีกรอบที่มันติดแล้วมันไม่ได้ปิดตัวกรอบกันชนนะครับ ไม่ได้ปิดตัวแป้น ที่ยึดกับตัวป้ายทะเบียนของเดิมนะครับนะ ก็จะโผล่มานิดนึงสองข้างนะครับ แต่ว่าก็จะดูสวยอยู่นะครับนะ ข้างหลังเป็นเคฟล่าเหมือนกับข้างหน้าเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์เคฟล่านะครับ กันน้ำแท้เหมือนกันนะครับนะ ตัวนี้เรายึดติดอย่างแน่นเลยนะครับนะ ดูนะครับไม่ขยับเลย นะครับ สวยเลยนะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะติดตั้งกรอบป้ายกันน้ำนะครับกับทางร้านของเรานะครับ ติดต่อเข้ามาเราตามช่องทาง ไลน์ แอด แอด Autoframe เหมือนเดิมหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด แปด ห้า ห้า สาม นะครับนะ อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคันใหม่ๆให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับนะไปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ